มีขึ้นในเช้าวันนี้ที่ห้องประชุมกองทัพเรือโดยมีแพทย์หญิงรัชนีบุญยโสพลตัวแทนพันธมิตรกู้ชาติกู้ประชาธิปไตยสงขลาเป็นตัวแทนอ่านแถลงการค่ะก็แถลงการนี้ก็ประณามการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญที่บอกว่าไร้ศักดิ์ศรีแล้วก็บ่งชี้ว่าการเลือกตั้งส่อทุจริตมีการบล็อกโหวตอย่างชัดเจนรวมทั้งมีการประณามว่าเหมือนการซื้อเสียงในระบอบทักษิณค่ะทางด้านอาจารย์ของมหาวิทยาลัยมอ.หาดใหญ่นะคะก็เห็นด้วยกับการประกาศให้การเลือกในวันนี้เป็นโมฆะแล้วก็ร้องให้เปิดเวทีเรียนรู้แลกเปลี่ยนความเห็นโฉมหน้าใหม่ของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะ นะคะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวจากพี่น้องของเราที่สงขลา จากเรื่องของการเลือกสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งผ่านเข้ารอบ200คนเดี๋ยวดูว่าคมช.จะเลือก100คนด้วยวิธีไหนแล้วใครจะเข้ารอบ100คนบ้างค่ะก็ติดตามกันได้ภายในสิ้นปีนี้เราก็จะรู้กันนะคะรวมถึงกรรมาธิการยกร่าง25คนและสมาชิกกรรมาธิการยกร่างอีก100คนจากภายนอกมาวันนี้ค่ะที่ศาลพิจารณาคดี30ศาลอาญากรุงเทพใต้สนามหลวงนะคะศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ในคดีที่นายวิลเลียมไลมอนสันอายุ63ปีสัญชาติอเมริกันผู้บริหารบริษัท CTVC of Hawaii จำกัดซึ่งเป็นผู้ ประกอบธุรกิจเคเบิลทีวีสหรัฐเป็นโจทยื่นฟ้องพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะอดีตประธานบริษัท International Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนผู้ประกอบกิจการ IBC Cable TV เป็นจำเลยในความผิดฐานเบิกความเท็จเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนปี 3 มกราคมปี 40 ต่อ ในคดีที่ จำกัดร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายที่กล่าวหาบริษัท CTV กล่าวหานายสถาพร และนายบงการถนัดพจนามาศเรื่องผิดสัญญาซื้อขายขอยืมกรณีไม่ส่งคืนอุปกรณ์เครื่องมือกิจการโทรคมนาคมอเมริกาโดย การร่วมหุ้นลงทุนกันระหว่างนายวิลเลียมไลมอนสันกับพัน ปรากฏ เลื่อนการขึ้น ศาลเท็จค่ะโดยกล่าวหาว่าผิดสัญญาซึ่งเป็น ติดปัญหาการเดินทาง พอเขา แต่ประสบปัญหาคือ เห็นเครื่องที่ปักกิ่งและ การผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองและด่านศุลกากรค่ะ เดินทางขลุกขลักนิดหน่อยศาลนัดไต่สวนอีกครั้ง นะคะส่วนทางด้านของนายสมบัติชาวปรีชาทนายความคุณทักษิณค่ะเขาบอกว่าถูกนายวิลเลียม เนี่ยคุณทักษิณอยากจะเดินทางกลับมาต่อสู้คดีในไทยแต่ยังกลับไม่ได้ค่ะอย่างไรก็ดีคุณทักษิณต่อสู้คดีจนถึงที่สุดข้อเท็จจริงและก่อนหน้านี้ศาลอาญากรุงเทพ รับฟ้องคดีของนายวิลเลียม ที่สินเบิ อายุความทั้งนี้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ตามปกติตัวโจทก์จะต้องมาเบิก สนับสนุนให้ แต่ถ้าหากตัวโจทก์ไม่มาเบิกความด้วยตัวเองย่อมจะเป็นประโยชน์ ในส่วนของจำเลยค่ะก็เดี๋ยว นะคะขณะที่คุณทักษิณบอกว่า คดีฝรั่งฟ้องจะ มีคดีอะไรคุณทักษิณแกอยากกลับหมดทุก สาเหตุกลับบ้าน ที่คุณจตุรนต์ฉายแสงรักษาการหัวหน้าออกมาท้ารบกับกรินค่ะที่บอกว่าชอบ ในเหตุยึดอำนาจ นี้แล้วเขาอยากที่จะให้คุณทักษิณนั้นอยากจะให้ดำเนินคดีคุณ ทักษิณที พลเอกสนธิดำเนินคดีคุณทักษิณจริงๆสักที คดีเพื่อไปพิสูจน์ความถูกผิด บอกว่าถ้าหากว่าคุณทักษิณนั้นถูกจะได้ไม่ต้องมีใครมา เป็น ชอบธรรมในการยึดอำนาจแล้ววันนี้คุณจตุรนต์เองก็ยอมรับว่าสมาชิกไทยรัฐ เอาไปพบกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธจริงค่ะเพราะถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เปรียบไปก็เหมือนเป็นผู้มีบารมีในพรรคนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็เตรียมนะ ของพรรคไทยรักไทย เตรียมพลบุกจี้ ดันให้เลิกคำขอห้ามประชุมพรรคการเมืองวันพรุ่งนี้ ท้วงนะคะกกต.กันค่ะ ส่วนทั้งเรื่องลูกๆของ พรรคไทยรักไทยน้องโอ๊คกับน้องเอมนะคะ ทาชินวัตรวันนี้อาจจะออกอาการดิ้นไม่หลุดแล้วละ ของเราออกหมายเรียกแจกแจงออกหมายเรียกโอ๊คกับเอมให้มาแจกแจง หลังจากพบเงื่อนงำว่าหุ้น Ample Rich เนี่ยมีเงื่อนงำในการซุกหุ้นอยู่แล้วก็ไม่ หาตลับซับซ้อนไปหมดเขาก็จะเรียกลูกคุณ มาชี้แจงเพิ่มเติมทางด้านคุณนามยิ้มแย้มค่ะวันนี้ออกมาตอบโต้กลับทีมทนายของตระกูลชินวัตรค่ะที่ ยื่นหนังสือคัดค้านไม่ให้คุณศักดิ์กอแสง ริกเป็นอนุกรรมการในการไต่สวนสอบสวนนะ ยิ้มแย้มก็ออกมา สอนมวย วัดที่ตีกันไม่ให้กลุ่มคุณหญิง คัดค้านเนี่ยนะคะในกรณีท่านบอกว่าระเบียบไม่เปิดช่อง เส้น ของรัชดาเนี่ยเตรียมจะมีการเปิดกันออกมาให้เห็นเด่นชัดเป็นประจักษ์ มันไม่เท่ากับว่าเดินไปซื้ออย่างไม่ถูกต้องในหลัก คนซื้อทำผิดกฎหมายและคนซื้อก็อาจจะติด ได้นอกเหนือจากนี้คดีมีอีกคดีหนึ่งเงิน กู้ Exim Bank 4,000 ล้านบาทที่ พม่าไปทำธุรกิจ โทรคมนาคม สาธารณูปโภคทั้งหลายแหล่แล้วก็หนักไปทาง คมพื้นฐานในประเทศพม่าซึ่งในที่สุด แล้วไปทำมาคนที่ประมูลได้ก็เป็นชินคอปเพราะนั้น Exim Bank เนี่ยตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินเยื้อง นี้ Exim Bank อยู่นี่เวลาเขากู้เงินพม่ามากู้เงิน Exim คะเขาก็บอกว่ามีคนบอกกันว่า Exim Bank แทนที่ ผู้กู้แล้วผู้กู้มาซื้อโนว์ฮาวชินคอปแม้ที่ประมูลได้ไม่เขาบอกว่ารวบรัดตัดตอน Exim Bank ก็เอาเงินเนี่ยส่งมาให้ชินคอปข้ามถนนมาเลยไม่ต้องผ่านพม่าเลยอันนี้ก็มีเรื่องเงื่อนงำเหมือนกัน อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องเงินกู้ Exim Bank สำหรับธุรกิจโทรคมนาคมของพม่าวันนี้คตส.ค้านการตั้งสกแสงเรืองและก้านณรงค์จันทิกเป็นอนุกรรมการสอบคดีเลี่ยงภาษี 3 ทางออกชี้ชะตา ITV นี้และคณะกรรมาธิการ งบประมาณรายจ่ายปี 5 ชอบค่ะให้ตัดงบ ทักษิณเฮีย พันล้านบาทอาทิงบพัฒนา งบก่อสร้าง งบแก้ไขปัญหาความยากจนและจะเสนอในที่ประชุมสธันวาคมนี้ค่ะวันนี้มูลนิธิเพื่อผู้ ระงับโฆษณาของปตท.นะคะที่ระบุว่ายัง หลอกลวงประชาชนมีการปล่อยตัวผู้ต้องหาที่ป่วนภาคใต้หลังชาวบ้านชุมนุม ยะรังปัด และวันนี้นะคะเขารู้ตัวการเผาโรงเรียน ภาค 2 เพิ่มเงินนำจับอีก 100,000 บาทตอน สุพรอัฏฐาวงศ์หรือว่าแลมโบ้ของเราเข้าสอบปาก นี้ตอนนี้คลื่นใต้น้ำใช้นโยบายใหม่เผาโรงเรียน นะคะแล้วก็ มหาวิทยาลัยสื่อค้านมราม หนึ่งนะคะ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ค่ะอ๋อวันนี้ก็บอกว่า ออกมติเป็นเอกฉันท์31